สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่จาก Opera 0068 แห่งความรักนั่นเองนะ ก็มี 3 ด่านบวกด่านพิเศษอีก 1 ด่านนะครับ รวมเป็น 4 ด่านด้วยกัน จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ด่าน challenge ที่ 1 นะครับ แนะนำที่เลเวล 50 เป็นด่านในอาคารนะ ศัตรูที่เจอก็จะเป็นศัตรูเกราะแดงทั้งหมดเลยนะครับ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 95 วินาที แล้วก็มีทิปเล็กน้อยนะครับ บอกว่าให้คุ้มกันซาโอริแล้วก็จัดการศัตรูจาก 2 ทิศทางอย่างรวดเร็ว ก็คือต้องจัดการศัตรูจาก 2 ฝั่งนั่นเองนะ สำหรับด่านนี้ศัตรูก็จะโผล่มาทางขวาทางซ้ายสลับกันไปนะครับ ประมาณ 2-3 รอบ ก็แค่เคลียร์ให้หมด แล้วก็ save ซาโอริเอาไว้แค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับ
移動するわ。覚悟しなさい。こんなもんかよ。
報酬、支援を。
さっさと行くぞ。
暑いから気をつけてね。
移動するわ。覚悟しなさい。さっさと行くぞ。こんなもんかよ。
報酬、支援を。本物だ。お疲れ。じゃあ、私はこれで。
ด่าน challenge ที่ 2 นะครับ แนะนำที่เลเวล 85 เป็นด่านในอาคารเช่นกัน ศัตรูที่เจอก็จะเป็นกลุ่มของ 68 นั่นเองนะครับ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 80 วินาที มีทิปบอกไว้ด้วยว่าอารุเดรสกับคายาโกะเดรสจะใช้ skill EX ประสานกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าให้อารุเดรสใช้ skill EX กับคายาโกะเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนแรงเกินไปจนตายได้นั่นเองนะครับ สำหรับด่านนี้นะครับ ผมฉีกนิดนึงคือใช้เป็นอาซึสะนะ ปกติถ้าจะแนะนำจริงๆก็ควรจะเป็นใช้ฮินะเดรสนะครับ เพราะว่าสามารถยิงซ้ำตัวเดิมได้นั่นเองนะ แล้วก็ point หลักเลยคือปิดคายโกะเดรสก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงเลย ส่วนตัวอื่นๆทยอยปิดเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวอารุเดรสเนี่ย damage ไม่ได้แรงเท่าไหร่ แค่เลือดเยอะเฉยๆ ก็เอามิกะยิงปิดไปได้เลย หรือถ้าใครไม่มีมิกะก็ใช้เป็นอิโอริยิงปิดไปเลยนะครับ ประมาณนี้
給食部の特製おせちです。大物だ。私が先頭に立つよ。これでもう大丈夫なの。ポジションを移動する。ここから先は進ませないよ。気をつけてください。大したとなかったね。
ด่าน challenge ที่ 3 แนะนำที่เลเวล 90 เป็นด่านในอาคารเช่นกันนะ ศัตรูที่เจอก็จะเป็นเกราะเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 90 วินาที ส่วนทิปบอกเอาไว้ว่าถ้าคายโกะเดรสในทีมของเราเนี่ยไม่ถูกโจมตี skill EX จะได้ผลรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการเผชิญหน้ากับบอสโดยที่ไม่ให้ถูกการโจมตีเป็นวงกว้างของบอสเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ สำหรับด่านนี้นะครับ ตัวคายโกะเดรสที่ในทิปบอกเอาไว้ ก็เป็นตัวเสริม damage เฉยๆนะ ถ้าเราสามารถ save ได้ก็มี damage เพิ่มเติมนะครับ ส่วนจริงๆแล้วถ้าใครมี damage เหลือเฟือเลย ไม่ว่าจะเป็นอิโอริหรือมิกะ ก็ จัดเต็มเลยนะครับ อัดบอสอย่างเดียวเลยก็ได้นะ ซึ่งตัวบอสเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ไกลพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มีโอกาสที่มิกะจะยิงไม่ถึงเหมือนกันถ้าเกิดวางตำแหน่งผิดแบบผมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เคลียร์ตัวแนวหน้าไปให้หมด แล้วเดี๋ยวลูกน้องตัวบาซูก้ามันจะทยอยมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเอามิกะกับอิโอริเนี่ยรีบยิงปิดบอสไปเลยนะครับ
これで終わり。給食部の特製おせちです。
でとどめだ。
これはどうか気をつけてください。私一人でも十分だ。
หลังจบ challenge ทั้ง 3 ด่านนะครับ ก็จะมีด่านพิเศษเพิ่มเข้ามานะ โดยที่ด่านพิเศษแนะนำที่เลเวล 90 นะครับ เป็นด่านในอาคาร ข้อมูลศัตรูก็จะเจอกับตัวศัตรูเกราะเหลืองทั้งหมดนั่นเองนะ ไม่มีภารกิจท้าทายนะครับ ส่วนทิปก็บอกเอาไว้ว่าให้กำจัดศัตรูแนวหลังก่อนนะครับ เพราะว่าศัตรูแนวหลังเนี่ยมีความสามารถสร้างความเสียหายที่รุนแรงได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้นะครับก็แนะนำเลยว่าให้เก็บตัว damage แนวหลังของฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ตามที่ทิปเขาบอกเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เขายิงกระสุนบาซูก้าออกมาเนี่ย1นัด จะทำการ buff attack ให้กับตัวเอง 1 ขั้นนะครับ
大事に使ってくださいね。
แล้วก็จะมี skill ที่ยิงเป็นเส้นตรงด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเล็งตัวหน้าก่อนเสมอ อันนี้สามารถใช้ฮิฟูมิวางเป็นโลโลล่อเป้าได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ควรจะชะล่าใจ รีบเคลียร์ได้รีบเคลียร์นะครับ ใครที่ไม่ได้มีตัวยูกะชุดพละแบบของคนอื่นก็ใช้ซึบากิขัดท่ายกโล่ของศัตรูออกแล้วก็รีบเก็บตัวโล่ก่อนก็ได้ หรือจะใช้เป็นฮิฟูมิ taunt เพื่อขัด skill โล่แถมล่อเป้าตัวบาซูก้าได้เช่นกันนะ ก็ save tank ไปในตัวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยในเมื่อบาซูก้ามันแรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัว heal ก็สำคัญเหมือนกันนะ ก็พกไปสำรองไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับเผื่อได้ heal ประมาณนี้
おかわりならたくさんありますよ。
痛い。補給品を受け取ってください。誰も私の昼寝は。いや、
逃げても無駄だ。
気をつけてください。給食部の特製おせちです。よいしょ。補給品を受け取ってください。あなたたちは通れないよ。ペロロ様、お願いします。真心いっぱいですよ。補給品を受け取ってください。ちょっとは位置変わるね。ここから先は進ませないよ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง 4 ด่านของอีเวนต์ใหม่นี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย